งานมหกรรมการค้าการบริการนานาชาติจีนปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่างาน CIFTIS จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายนนี้ที่ปักกิ่ง โดยนิคมโส่วกางในฐานะหนึ่งในสถานที่จัดงาน ได้ยกระดับอย่างรอบด้าน เช่น ดัดแปลงโรงงานอุตสาหกรรมเก่า สร้างพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับการจัดการประชุมเพิ่มเติม ตัดถนนใหม่ สร้างทุ่งหญ้าที่เหยียบได้ และทุ่งหญ้าที่ปลูกดอกไม้ พร้อมทั้งจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะ เช่น ชัตเทิลบัส ห้องสุขาสาธารณะ ที่จอดรถ ในด้านอาหารนั้นก็ได้เตรียมบริการเอาไว้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขตบริการอาหารและเครื่องดื่มสาธารณะ เขตบริการอาหารและเครื่องดื่มส่วนกลาง รถบริการอาหารและเครื่องดื่ม ปัจจุบัน นิคมโส่วกางได้เปิดยูนิตบริการอาหารและเครื่องดื่มมากกว่า ห้าสิบ แห่ง จัดบริการมากถึง หนึ่งร้อยสิบหก แห่ง เพื่อต้อนรับผู้ร่วมงานอย่างเต็มที่ค่ะ